นี่ พวกแกต้องตาย โอ้เสียง พอก่อน ไอ้เจ้าซอมบี้ แกนั่นแหละต้องตาย กระดูกหัก อะไรไง เออ อะไรวะ ส่วนพวกแกก็โดนระเบิดใช่ไหมคะ แล้วก็ตู้ ไหน เอาป่าเลย ไม่เป็นไรเออ มันคืออะไรเออ ตายกันทั้งฝูง กาวไปฐานทัพแล้ว ตรงนี้เราจะออกตัวกันแล้วเหรอใช่แต่ไม่มีคนขับไปได้ไหมขับได้ไหม ได้เลย ไปเลยไหมไปเลย ติดเลยเนี่ย รู้ไหม เออมีทางเลือกเดียวก็คือการ ขับขึ้นข้างบน ทำไมฉันเข้ามาแล้วมันมาเยอะขึ้นอ่ะ เรียกพวกเรียกพวกอ่ะ นี่นะ เออ โอ้โห เป็นยังไง เจอก็อีกคน อืม ตัวนั้นยังไม่ตาย นี่แน่ ตาย เลือดเต็มตัวเลย ไปละ โอเคเรากำลังจะปล่อย รถถัง เดินปล่อยไปไหมปล่อยไปเลย เดินก็ช้าช้า อืม ตอนนี้เรามาที่เอ่อถุงหลบภัยแล้วแล้วซอมบี้มันยังมาอีกอ่ะ โอ้โหมันรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ แต่รู้ไหมไอ้จีน แล้วนี่โอ้โหกี่ตัวแล้วนะ โอ้โหหมื่นตัวใครมันจะไปสู้ไหวหมื่นตัว เออก็ใช่ใครจะไปสู้ไหวว่าหมื่นตัวเนี่ย ใช่นายก็พูดถูก เจนายก็พูดถูก หมื่นตัวขนาดเนี้ยไม่มีใครจัดการมันได้แน่นอน โอเค มีซ่อมอีกหน่อย นี่ไง นี่โอ้ยไอ้รถบ้ามันอยู่นิ่งๆเลยดิ ซ่อมอืม อืมอืมยิงซ่อมยิงพัง อ่ะ อืมอืมซ่อมผิดแล้ว โอเคเรามาซ่อมตรงนี้ดีกว่า โอเคซ่อมเสร็จแล้ว แถมไม่พังด้วย อันนั้นมันสร้างช้า เฮ้ยซอมบี้มันมาแล้วอ่ะมันมากันตั้ง มันมากันตั้งร้อยตัวใครมันจะไป ฮะนี่ไงเราจริงเหรอ ไม่เป็นไรพอฉันสร้างเสร็จแล้วฉันก็จะยิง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  นี่เนี่ยนี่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  นี่ เออ ทำไมนายยิงรัวจังวะ เออช่างมันเถอะยิง นี่เนี่ย นู่นน่ะโอ้โหมันมากันเยอะมากจริงๆนะ โอเคไม่สนค่ะไม่สนค่ะยิงทะลุ ก็ยิงทะลุด้วยอ่ะ มาไอตัวแรกเลยตายก่อนเลยตายก่อนเพื่อนเลย มาเจาะหน้าเจาะหัวเจาะหน้าเจาะหัว ไม่สนว่ามันจะกัดเราสนจะตายเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ เจลละจันเจลละจันข้าไงถามได้ นี่แน่เอาซอมบี้มันพูดไม่ได้เลยว่าเราเมื่อกี้มันพูดยังไงว่าเสียงใครวะ ช่างมันเถอะ เฮ้ยมันมาแล้วอยู่นู่น ราคาฉันเป็นเลยเนี่ย สงสัยขนขึ้นเยอะเนื้อต้องฉีดหน่อยดิ ยายาแก้ขน นี่เดี๋ยว ช่างมันจะมีไม่มีก็ช่าง คือ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะคือตาย ตัวพับเลย เอาเอามือนี้ก็ได้เออ โอ้ย นี่เนี่ย อือฮือ โอ้แต่รักษาอ๋อนี่นี่อันนี้ ที่ นี่เนี่ย อือฮือ ก็ยังได้อยู่ นี่แน่ เออเออเออ ตาย easy อ่ะ คนมัน easy ครับ <laughs> คน easy เลยคนอย่างนั้นเออ แล้วจะยิงเขาทำไม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ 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 แล้วจะยิงทำไม ฮะจะยิงทำไม ไหนช่างมันเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้ตอนนี้เป็นหลักพันแล้ว อืมไม่หลักพันนะหลักร้อย ไม่หลักพันก็หลักร้อยเนี่ยแหละ อืมดูโซนไม่เป็น โอ้แล้วถ้ายังดูโซนไม่เป็นอีกก็ ใช่ไงโอ้ย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย จริงๆนี่คืออะไรเนี่ย นี่เนี่ย ซ่อมต่อดีกว่า คืออือ ซ่อมให้มันเล็งๆมันต้องแบบนี้ อืม เอาเล่นหน้าฉันเกิดไม่ได้แล้วโอ้โหเกิดไม่ได้จะรู้ร่างเก่าดิ แล้วก็ดูเศษซากอ่ะดูเศษซากกูที่มึงทำดิ โอ้ โหเละ เละ พูดได้คำเดียวเลยว่าเละ เออ เออ เล่นอะไรอยู่นี่ แล้วนี่เนี่ยโอ้ยิงไม่ได้ด้วย ยิงบอดได้ด้วย ช่างมันเถอะไปแหละ ช่วย อพยพไปเพราะว่าซอมบี้มันมาเยอะเป็นหลักร้อยแล้ว มันมากันทั้งฝูงเลยมันมาหมดเลย ใช่มันมาเยอะมากปืนแค่นี้ฉันทำอะไรไม่ได้หรอก เออช่างอ่ะเออใช่ช่างมัน เออไปแล้ว แล้วพวกนี้อ่ะไม่เอาไปเหรอ